อะไรย่อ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 เหรอน่าจะรู้จัก
<laughs>
ย่อย่อย่อจะเต้นไกลใส่สุดยอดจริงๆไม่น่าเจอกูเลยมึง เฮ้ยแบ็คขวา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 ไอ้บันไดฝั่งนี้บันไดฝั่งไอ้บ้านแม่มดอ่ะ
เสียอะไรวะ ทำไมมัน
คนระเบิดอีกแล้วโอ้
เอ้าไอ้เหี้ยมาบ้านกู
ใช่พี่บอกแล้วว่ามันอ้อม
ผมนึกว่าอ้อมขวาผมก็ไปดูขวาเพื่อน เฮ้ยเย็ดแก้เพื่อนแม่งต่อยเย็ดแก้จิกหัวเสร็จปุ๊บต่อยต่อเฮ้ยโคตรเทพโคตรเทพ
โอ้ยโหดจริงๆโหดจริงๆโอ้ยเพื่อนโหดจัดแล้ววะ
ไอ้เหี้ยว่าโคตรโหดเลย
มันจะโหดไปไหน
มึงอ่ะโหล
ลูกกูไม่ได้เฮียอะไรเลยเมื่อกี้ยิงโคตรเจ็บต่อยหมัดเดียวไอ้สัตว์
พี่กูเจอพี่กู
<laughs> เฮ้ยมีนั่นนะแม่มันเจ็บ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 ดอกละ40มันวิ่งไปหากัน
อ้าวโน ศูนย์คิวงั้นเหรอ
ไม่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 
อุ้ยเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยตีนี้มันเก่งจังวะ
เชี่ยเก่งจัดอ่ะตีเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนไอ้เพื่อน
ดูดิ เยอะ
ไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้ตีนี้เก่งว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
นี่ยังเอาเลย
มันจะดึงแค่ไหนวะแบ็คพี่อยากรู้ว่ะ
เออเพื่อนมึงแล้วกูอยากรู้
ว้าว
มา
อ้าว
เอาจริงแล้วไปหมดครับ
โอ้โหเฮียเราลังท้ายสองคนแล้วแบ็ค โคตรเฮียเลย
ล้มหนึ่ง
สวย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 สามได้ซ้ำ
กูได้หนึ่งคิวแล้วกูรอด
รอดไอ้เหี้ยกูนี่โดนด่า
เยี่ยมเลย
เพื่อนบอก
<laughs> กูจอย
เยี่ยมเลย เห็นแล้วเห็นแล้วหลังคาฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นฝั่งไหนวะ
หลังคาใกล้บ้านเขียวอ่ะหลังคาใกล้บ้านเขียวซ้ายอ่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ย เห็นบ้านซ้ายอยู่หลังคาบ้านไม้ซ้าย
โอ้ยแม่งมาจากไหนอีกระเบิดมึงเนี่ยมึงเล่นเป็นจังวะ ไอสัตว์เอ้ยชีวิตกูโดนแต่ระเบิดไอ้เหี้ยแบ็คมาเก็บไอ้ AW พี่ หน่อย
Go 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 น้องน็อกนะ เอาน้องตายนะ กูเก็บสี่กูเก็บสี่ตอนนี้เก็บสี่
อ้าวสรุป กูตายคนเดียว อ้าวเหี้ยขึ้นที่หนึ่งเฉยทีเนี้ยเหลือกูแล้วแหละ เหลือกูแล้วแหละ แม่งกูโดนระเบิดอย่าโดนระเบิดขอร้องไอ้เหี้ยปล่อยเมาส์ถ้ากูโดนระเบิดอ่ะไม่ต้องชุบกูอ่ะกูบอกเลยกูปล่อยตายเลย
เอออย่าท้อดิ
มันยิงจากตรงไหนวะนั่นน่ะโอ้เห็นแล้ว
มันยิงจากบนบ้าน
แตกหนึ่ง ไปชุบกันดิ เจ็บหนึ่งโอ้โหเจ็บจัดอ่ะบอกเลย แบ็คบนบ้านเจ็บมากดาวไปหนึ่งแล้วก็โดนไป 180
ซ้าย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 มีซ้าย
โอ้
พี่ต้องผมต้องผมพี่ต้องผม
อ้าวกูรอดได้ไง โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะทำอะไรไม่ได้
โอ้ยไม่เอ้ยโคโน่โคโน่มันชุบกันตรงนี้มันชุบกันตรงนี้
ทำอะไรได้นะน้องชายเอ้ยพี่ทำอะไรไม่ได
มันชุบกันได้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 
้ ได้พี่
เชี่ยผมโดนสองตัวเลยตรงนั้น ดีหมดไอ้เหี้ยกูเกิด
เดี๋ยวพี่รอดัก พี่รอดักบนตรงนี้อยู่ โอ
เจอ้ทีมสีแดง
อีกแล้วเหรือไอ้เวนเอ้ยโอ้ยแม่งระเบิดอีกแล้วไอ้เชี่ย
ดีกว่า เรียบร้อยเป็นไงล่ะระเบิดเป็นไงล่ะเหี้ยโคตรเอาอ่ะ
ควยเอ้ยแม่งเล่นระเบิดอีกแล้วไอ้สัตว์มึงเล่นเก่งจังวะระเบิดเนี่ยฮะ มุมแล้วมุมอีกแบ็คกูโดนระเบิด3ลูกอะติดต่อกันอะ
ก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็อย่างนั้นแหละ
ระเบิดมันเยอะ ก็อย่างนั้นแหละก็ตามนั้นแหละก็ตามยถากรรม
ทำไงได้เฮียหลบไม่ได้เลยไอ้สัตว์กูยังคิวไม่ได้เลยตอนเนี้ยคือแบบกากจัดอะ
ที่ท่านได้ทำมา เอ้ยโอ้โห
damage 2,000อะแต่ยังไม่คิวใครไม่ได้เลยอะไอ้เหี้ย damage 2,000คืออะไรวะคิวใครไม่ได้เนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยตึงตอนนี้ถือว่าดุกอยู่ได้อยู่
แต่ตึงระเบิดไอ้เหี้ย ควยเอ้ยเจอแต่ระเบิด
เอ้าน็อกหนึ่งตุ้ม
เฮ้ยเพื่อนระเบิด เพื่อนโดนระเบิดไอ้เหี้ยไม่น่าเข้าใกล้มันเลยเพื่อน โอ้ยสายสองนะแบ็คสายสองกับเพื่อนเนี่ยไอ้ตามไอ้ผัวหรูจ๋าเนี่ย ชีวิตโอ้ชีวิต
เอ้าแตกหนึ่งแล้วนะแตกสองนะ อ้าวกูได้สองคิวนะระเบิด
เดี๋ยวตัวเดียว
<laughs> ระเบิดได้สองคิว
นี่เฮียได้ระเบิดคืนบ้างไอ้สัตว์แม่ง มีเยอะนักใช่ไหมพวกมึงอะไอวอลิฟแม่งให้หมดไอสัตว์เหลือตัวเดียวกูต้องได้คิวบ้างแล้วไอ้เฮียจะได้เฉิดสาย เฮ้ยอยู่กับพี่ ข้างหลังข้างหลังฝั่งเดิมฝั่งเดิมมันอ้อมมา ไอสัตว์นี่สักที3-3โอ้ยตึงว่ะไอ้เหี้ยตานี่ตึงว่ะ ปวดหัวก็ระเบิดมากตอนเนี้ย ระเบิดที่อะไรนักหนาไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่ไปใกล้มันแล้วไอ้สัตว์ใครอยากไปก็ไปเลยเป็นตายซะ เพื่อนระวังโคโน่นะตาเนี่ยมันเปิดกันรัวๆเนี่ย
นี่ตรงนี้
ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวทำให้
ซ้ำไม่ได้ว่ะพี่ซ้ำไม่ได้
ทำให้ ทำให้ได้ รอมันชุบกันถ้ามันไม่ชุบกันก็นั่นแหละ
เอาโยนมา
มาข้างบนพี่อยู่ข้างบน
อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยข้างล่างโอ้ เพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อน เอ้ย เชี่ยระเบิดมาตรงนั้นมันมีคนดีกว่าวะนะ
ใช่มีตรงนี้มีคน เจ็บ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  เพื่อนเอาเลยสวย ไม่ระเบิดอีกแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว
โอเคโอเคระเบิดมัน
ชีวิตกู แบงค์ระวังนะ สวยเดี๋ยวตัวเดียว โอ้
ว้ายมาดิไอ้เหี้ยก็ตึง
ย จะบ้าตายครับตานี้ตึงมาก คนหนึ่งได้หนึ่งคนหนึ่งได้หนึ่งคนหนึ่งได้สองคนหนึ่งได้สองอ่ะสลับกันสลับกันมาตึงจัดนะครับตาเนี้ยเหมือนแบบ
โอ
11 win อ่ะ
้
damage 2,700อ่ะ กู kill ได้ kill เดียวอ่ะไม่เคยฆ่าใครตายเฮียล้มอย่างเดียวเลยดีสุดๆ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เคยฆ่าใครตายเฮีย มีคนเข้ามาในตี้เราใครเนี่ยไม่รู้
อ๋อ ก็ติดเราเมื่อกี้ไง
เขาให้เราแบกก็เปล่าเพราะตัวทีมไม่จะแบก
เขาก็แบกเราเมื่อกี้
<laughs> ใช่เหรอเขาแบกเรา
นี่เป็นไง
พี่ไปต่อนะน้องนะตัวที
ก็
สาวๆรอพี่อีกเยอะ
นึกว่า เฮ้ย70 ดาวนะคนเนี้ย70 ดาวเลยนะอ้าวไอ้เหี้ยกูจะ <laughs> เมื่อกี้พี่ยังบอกนะ
สวัสดีครับ
พี่ให้หันทางขวา
อ้าว เจอกันอีกแล้วเหรอ
ขวาหัน <laughs>
เยี่ยมสุดๆไปเลยเจอไอ้หนูนี่อีกแล้ววะ <laughs> ฟอนโหดนะฟอนโหดนะ
ถ้าไม่เจอตึงแบบตีเมื่อกี้มันก็ได้อยู่ข้างล่างพี่ข้างล่าง
เห็นไรละ เปิดโคโน่โซแม่ง อย่าห้าวน้องอย่าห้าว สวย หลังมา
น้อยหนึ่ง
เฮ้ยหลังพี่อีกโอ้โห ตัวท้ายแล้วมั้งอ่ะเฮ้ยโคโน่ ไม่เพื่อนโคโน่
อ้าวเราแบกแล้วเหรอพี่
โอ้โหยังนั้นมันยังไม่ตายอยู่เหรอ ตายสักทีเถอะเฮ้ย โอ้โหไม่ดาวสักทีดาวแล้วแบ็คข้างล่าง
เดี๋ยวข้างบน
ข้างบนน่าจะปั๊มยาแล้วแหละ
นี่ ไอ้ข้างบนนี่ ขอโทษได้ปะล่ะเอ้ยมันชุบกัน
ซุปกันหาแมวบ่ไอสัตว์เอ้ยคุยไอ้เหี้ยกูไม่ได้คิวเลยไอสัตว์ ไอ้แบ็คได้คิวซะงั้นไอ้เหี้ย กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยชุบกันหนีมาชุบกันซะงั้นไอสัตว์คือหลังจากนี้คือผมคิดว่ามันจะเริ่มตึงแล้วนะทุกคนจะแบบเคร่งเครียดไปกับผมแน่ๆนะครับผม
จริงว่าเริ่มตึงแล้วนะ
ใช่เริ่มตึงแล้วตอนนี้70ดวงขึ้นมาเนี่ยผมเห็นแววเริ่มตึงแล้วเริ่มมีระเบิดเริ่มมีอะไรแบบนี้แหละ
ปัดได้เลย
ได้คิวเดียวชัวร์กูว่าละอุ้ยเหี้ย
ไปลงสายเด้อ
ทำไมคิวมึง7วะแบก
โอ้โหค่ายแต่ตาแรก
สรุปมึงเขาแบกมึงหรือมึงแบกเขาเนี่ย
ผมแบกเขาตามเมื่อกี้ผมก็แบกเขา
เออ เจ็บจัดโอ้ยดึงหัวไม่ขึ้นถ้าดึงหัวขึ้นลมไปแล้ว มันขึ้นข้างบนเอ้ย
เฮ้ยเพื่อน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 โอ้โหชิบหายแล้ว
เอ้ยดาวสองแล้วเหรอ เปลี่ยนจริงๆเลยว่ะ
น็อกสองน็อกสองตรงนี้น็อกสอง
เอาอะไรวะนั่นอ่ะเฮ้ยพุ่มไม้เฮียอะไรวะนั่นอ่ะกูยิงพุ่มไม้ปลอมเหรอ
น็อกสามน็อกสามน็อกสาม
เฮ้ย what the fuck อะไรวะ
ผมฆ่าสามศพพี่ตรงนี้
สักกะเล่าดูสวย
แตกสี่ กูเก็บสี่อีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เก็บสี่อีกแล้วเหรอ
11 คิวไอ้สัตว์ กูยังไม่ทำอะไรเลยกูขอตีใหม่ได้ไหมกูขอตีใหม่ได้ไหมขอร้อง
<laughs>
<laughs> ไม่เอาแล้วตีนี้มันรู้สึกแบบเขาหายตึงแล้วเว้ย
เฮ้ยเพื่อนตายระเบิด
ดาวหนึ่ง 3-1 3-1
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
บนบ้าน เจ็บตัดเลย บนบ้านเหลือตัวเดียวแบ็ค
อ๋อ follow me follow me ครับท่านได้ follow me นี่ไง13 คิว
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยวะ น้องชายกูมันเก่งขอตาหน้าอย่างนี้นะขอตา
มันโหดปะล่ะมันเหลือปะวะ <laughs>
<laughs> ตาหน้าเอาอย่างนี้นะ
มันมาดิไม่มันมาให้ยิงอย่างเดียวเลยพี่ผมก็เลยมุมของผมนะอยู่เฉยๆมัน
ไอ้เหี้ยมันได้จังหวะดีอ่ะเอาง่ายคือมันได้จังหวะดีจัดอ่ะ
ไอ้ทีมนั้น
ดาวแล้วเพื่อน
ดูเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้น
เอ้ยหลังอ้าแม่งหลังเข้าอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้ยแต่มันนมใหญ่ตัวละครมันนมใหญ่พี่ให้อภัยอยู่เนี่ยแบ็คกำลังลงพอดีเลย
โอ้โห ตาย กูตาย
เอาวะ
ขอหนึ่งคิว
ตามไป ดีมากแบ็ค นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ได้เลย เฮ้ยดีมากน้องชายเอ้ยหัว
โอ้ยเอ้ยหัวแม่งพี่เก่ง
คมว่ะ เก่งจังวะไอเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ามันอยู่บ้านเราโอ้โห แบง
ไปอีกแล้วเหรอ
ที่นี่ตึงว่ะสวยสวยสวยเอ้ยเพื่อนได้อยู่1 1 1 1ปั๊มยาเพื่อนโอเค
เนี่ยเราใจไม่บอกเลยบางทีแม่งก็บุกบางทีแม่งก็อยู่บ้าน
เฮ้ยลงแล้วโอ้โห
โอ้ยังไม่เข้าเลยโอ้โหยังเก่ง
เก่งว่ะ10 คิวคนเดียวมึงดูดิ อุ้ยได้อยู่ เต็มหน้าเลยอ่ะอุ้ย
เออ เฮ้ยไม่ได้กลัวอะไรแล้วก็เฮ้ย
ไม่ได้กลัวอะไรหรอกโอ้โห
อ่ะเล่นดีเล่นดีดิเพื่อนอย่าเพิ่งบุกนะ
เดี๋ยวพี่ตีตื้นแล้วน้อง3-3อะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอกัน3-3น้อง ได้หมดนะน้องเอ้ยอุ้ยมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โห ดีมากดีมาก
โอ้เพื่อนออกเกมโอ้
โอ้โหออกเกมเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โห
ย
มึงท้อมึงเล่นตั้งใจเล่นไปก่อนก็ได้เป็นตัวล่อให้กูก่อนกันนะท้อจริงๆเลยว่ะเพื่อน
โอ้ยจากอันนี้จากแบบเกมดีๆตอนนี้อุตส่าห์ ยิงมันได้2-2เอ้ย
แบ็คเรายึดวงแล้วนะยึดวงแล้วก็ได้เออ
หลังคาจากตรงนั้นมาหลบมันล็อกเป้ากูเหรอเพื่อน
170 ดาวแตกเฮ้ย
เอ้ยมันอ้อมขึ้นบนหมดเลยพี่เราเล่นล่างได้
ซ้ายเห็นแล้วอุ้ยเร็วว่ะ
ไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้หญิงไอ้หญิงจะมาก
โอ้ยเร็วมากอะ what the fuck กูลุมแม่งก่อน เฮ้ยสวย
แตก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 
กูไม่รู้หรอกกูเอาโคตรนี่ไงสัตว์ เห็นแล้วเจ็บเจ็บแตกเฮ้อไอ้นี่บอทด้วยหรือเปล่าเนี่ยวะเฮ้ย3-3 น้องๆตอนนี้ 3-3 แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยทีมกูหลุด
ขนาดทีมกูหลุดนะเนี่ยแล้วไอ้นั่นโคตรเก่งเลย
3-3 โอ้ผู้หญิงนั่นตายคือทุกอย่างจบ
ดูฝั่งตรงข้ามครับ10 คิวสุดยอดจริงๆเลยคือตึงมากๆอ่ะตาเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นตายคือ
ผู้หญิงคนนั้น190แบ็คผู้หญิงคนนั้น190เอาดิเอาดิเอาดิกูหมายหัวแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเก่งเหรอเพื่อน
เก่งมากใช่ไหมเก่งมากใช่ไหมมึงเจอพวกกู
ไอ้เหี้ยหลุดสองคนพ่อมึง
ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์มึงออกหาพ่อมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุด2คนทีมกูโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้
ไอ้กูน่าเบื่อพวกมึง
ย ชีวิตแม่งหลุด 2คนไอ้สัตว์เอ
ชีวิตเนาะชีวิต
้ยชีวิตกูอ๋อสิบหายแล้วแค่กูพูดคำเดียวว่าสิบหายแค่นั้นแหละ โอ้โหชีวิต
พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผู้หญิงตรงนี้เหลือพี่คนเดียวแล้วเหลือพี่คนเดียวแล้ว
ไอ้ตัวนี้ก็หลุดเนี่ย
เหลือพี่คนเดียวเหลือพี่คนเดียวไอ้นั่นหลุดเหมือนกัน
ไอ้ขอดาว
เฮ้ยผมเจอหลายคนน่ะผมเจอสองคนเมื่อกี้
แม่งหนีไม่ทัน โอ้ยแม่งเอ้ยหลุดหาพ่อเหงอไอ้สัตว์หัวร้อนเลยเฮีย
เจอสองคน
อย่าเล่นนะเกมนะอย่าเล่นนะถ้าเป็นอย่างนี้อย่าเล่นนะโอ
โอ้ย โอ้โห้เล่นอยู่สองคนนี่สัตว์เอ้ยเรียกอะไร
ยตาย
report ไอ้
เพื่อนแม่งหลุด2ครับ สุดยอดจริงๆเลยว่ะ
เยี่ยมอ่ะ